สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยนะคะปิยษมาวดีนะคะ วันนี้จะมาเมาส์เรื่องของนะคะ S Plus Coffee นะคะอันนี้ปุ้ยชงไว้แล้วนะทุกคนค่ะ ทุกคนคะเวลาเราจะดูแลรูปร่างตัวเอง หรือไม่อยากให้น้ำหนักตัวเองขึ้นนะคะ เราก็ ส่วนใหญ่จะชอบกินกาแฟกันใช่ไหม ปุ้ยก็คือหนึ่งในนั้นที่ชอบกินกาแฟ แต่กาแฟนะคะเป็นศัตรูอันร้ายฉกาจเลยใช่ไหมคะ ที่เราไม่อยากให้หุ่นเราอะ มันออกข้างใช่ไหมคะ อยากสวยก็อยากสวย กาแฟก็อยากกินหุ่นดีก็อยากได้ เพราะฉะนั้น S Plus Coffee ตัวนี้ดูแลปุ้ยได้หุ่นแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะจากเคยเอว27 ตอนนี้ก็ 24 แล้วนะคะ ออกกำลังกายบ้าง โยคะบ้าง เพราะว่าเราเป็นคุณแม่ทำงานนะคะ ที่บ้านแล้วก็ที่ทำงานแล้วก็ดูแลลูกคุณแม่ลูกสองนะคะ จะไม่ค่อยมีเวลาแบบออกกำลังกายโดยตรง เพราะว่าเราดูแลลูกโดยตรง เราไม่มีคนช่วยดูแลลูก ไม่มีคนช่วยทำงานบ้านนะคะ ทีนี้ S Plus เนี่ย ก็เวลาเรากินไปแล้วเราทำงานบ้านทำกวาดเช็ดถูทำอะไรเงี้ยนะ ซักผ้ารีดผ้ากวาดบ้านถูบ้านรดน้ำต้นไม้ก็เป็นการออกกำลังกาย แล้ว S Plus Coffee ตัวนี้นะคะ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์นะคะ แล้วก็มี โปรตีนน้อยๆเข้าไป ผสมโปรตีนเข้าไป น้อยๆนะคะ ให้เราอ่ะ มีความแบบกระปรี้กระเปร่านะทุกคนแล้วก็ดูแลระดับน้ำตาลในเลือดให้เรานะคะ เนี่ยปุ้ยเลยเลือก S Plus Coffee ที่ดูแล รูปร่างของปุ้ยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ